สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้มาใกล้เมืองหน่อยนะครับ ตำบลชุมเห็ด นะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้มาติดตามนะฮะหน่วยของพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์นะครับผม งานวันนี้เป็นงาน งานศพนะครับ แต่เจ้าภาพ วันนี้ก็ติดต่อหนังมาฉายในงานศพนะครับ ยังไม่ฌาปนกิจครับฌาปนกิจพรุ่งนี้นะฮะ แต่ก็ติดต่อหนังมาสมโภชสำหรับคืนนี้ แต่พรุ่งนี้เจ้าภาพไม่รู้ว่าจะเอาอะไรนะครับ แต่คืนนี้ก็เอาภาพยนตร์มาสมโภชและจอหนึ่งนะครับ สำหรับขุมพลังของพจน์ฟิล์มวันนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับผม มีทั้งบอสเทควอเทคนะครับผมประดิษฐ์ เรือเยินนะครับผม หลายขุมพลังนะครับรวมกัน แบบฉบับของพจน์ฟิล์มนะฮะ รถแห่ลืม <laughs> ทีมงานครับผม ผู้จัดการ ของพจน์ฟิล์มในวันนี้นะฮะ ตอนแรกผันตัวมา เล่นรถแห่นะครับ ตอนนี้ก็พักก่อน ไม่ได้หยุดนะแต่พักก่อน
พักผ่อนยาวครับ
<laughs> ยียาว
แต่แต่ไม่ได้พักผ่อนมางานหนังหนักกว่า
อ่า <laughs> คือพักพักรถแห่ก่อน
ใช่พักรถแห่ช่วงนี้
อ่าแต่แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะไปทำรถแห่อยู่
รอนู่นแหละตอน ก่อนก่อนหน้างาน
อืม
ถึงจะขึ้น
แต่ก็มาบริหารหนังก่อน เนาะ เนาะ เครื่องฉายตัวใหญ่นะครับซันโย นะฮะ รุ่น พี แอล ซี เอ็กซ์ เอฟ สี่ หก อี นะครับผมของญี่ปุ่นดูข้างล่าง Made in Japan ความคม อันนี้ความคมเท่าไหร่เนี่ย ฮะ พี่เลิม
หมื่นสอง
หมื่นสอง โบ ตัวชัดเลยนะ
ทำไมไม่เอารถออกจากทีแล้วเอารถออกไปวะ
เอารถออกก็รถเขาจะเข้าไปทำความ
รถหน่วยยังไม่ยังไม่เอาออกนะครับรถหน่วยจอดนี่ก่อนนะ กับทีมงานรับประทานข้าว เสร็จสักครู่ฮะ สถานที่วันนี้นะครับผมกลางทุ่งนานะฮะ บรรยากาศดีฮะ ถ้าสมัย แปดศูนย์เก้าศูนย์ก็เอา เสื่อนะครับเอาสาด มากางนอนดูหนังนะครับผม เนี่ยฮะกลางทุ่งเลยนะครับผม จอก็น่าจะขึ้นประมาณนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสองเมตรนะครับผม ในส่วนตู้นะฮะ ส่วนตู้นะครับข้างข้างละแปดนะครับหนึ่งสองสามสี่ ข้างละแปดใบฮะ ดูก็ ใบละสองดอก เป็นของประดิษฐ์เจริญนะฮะ สูตรนี้ แต่ ตู้นี้เจ้าไหนทำนะ เดี๋ยว ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ไปละสองดอกครับ แปดสองสิบหกสิบหกดอกด้วยกัน เคยชมแต่ ช่วงกลางคืนนะฮะ กลางวันเพิ่งได้ชมวันนี้นะครับ อันนี้ก็เสียงกลางนะ เสียงกลางเสียงแหลมนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด กลางแปดฮะเสียงแหลมก็ หนึ่งสองสามสี่ สี่ใบนะครับอยู่ข้างบนนะฮะ โครงจอประมาณนี้นะครับจอสิบสองเมตร นับไม่ผิดนะครับตามล็อก เมตรห้าสิบ บริเวณกลางทุ่งนานะฮะ โอ้เชือกสลิงอย่างดีเลยครับผม วันนี้พจน์ฟิล์มก็มาจัดใช้ในงานนะครับ งานศพนะฮะ ถ้าพูดตรงๆก็วันนี้ก็เป็นฉายในงาน สมโภชงานศพ เพราะว่า เจ้าภาพยัง ไม่ฌาปนกิจนะครับ ฌาปนกิจพรุ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าเจ้าภาพจะ มีมหรสพพรุ่งนี้มีหรือเปล่านะครับแต่ค่ำคืนนี้ก็ได้ติดต่อ หน่วยของพจน์ฟิล์มนะฮะมาทำการฉาย สมโภชค่ำคืนนี้นะฮะ เหลือระบบไฟครับยังไม่ขึ้นระบบไฟก็พริบไฟไฟอยู่ข้างล่างหน้าตู้นะครับอย่างช่วงนี้อากาศร้อน เนาะ พักก่อนอากาศร้อน <laughs> ระบบไฟ แสงสียังไม่ติดตั้ง
แสงสีเต็มหมดวันนี้
อ่าเต็มหมดเลย อ่าเอารถออก นะครับ รถหน่วยของพจน์ฟิล์มนะฮะ สนใจติดต่อนะครับเบอร์โทรนะฮะหรือติดต่อเข้า Facebook ของ รถแห่เหลิมซาว ได้นะครับ แล้วก็บิ๊กบอย ภาพยนตร์นะฮะติดต่อสอบถามราคาได้นะ เจ้าภาพท่านใดต้องการสนใจนะฮะ นี่นะครับติดต่อเบอร์โทรตามนี้ฮะข้างหลังหลังเสื้อ พจน์ฟิล์มภาพยนตร์หลังบขสบุรีรัมย์
โทรได้ไม่ต้องมาก็ได้ครับเปิดบริการถึงที่เลย
บริการหนึ่งที่เลยเซ็นสัญญา
ถึงยาถึงที่เลยรับมัดจำเรียบร้อย <laughs>
โอ้โห <laughs> แน่นอนมากเลยเนี่ยว่าจะทำจอใหญ่กว่านี้มีไหม
ครับมีครับ
โครงการ
กำลังทำโครงแล้ว
โครง
ขนาดใหญ่มาก
กี่เมตร
ประมาณเกือบเกือบสามสิบเมตร
โอ้โหเจ้าใหญ่กันเลยนะ
ครับ
อ๋อโอเค
ทำไว้กับงานอีเวนต์ครับเจ้าภาพไม่ค่อยจ้างหรอกไม่มีที่ให้ฉาย
อืม <laughs> อ่าติดตามนะครับติดตามจอใหญ่นะครับติดตามจอใหญ่ครับเกือบสามสิบเมตร
ตามครับ อ่า เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าก็เห็นโครงจอแล้ว
อ่าโอเคจัดไป นะครับ
จัดไปใหญ่แน่นอนเต็มตาแน่นอน
ดีไหม ครับดูการเปลี่ยนแปลงของพจน์ฟิล์ม
ครับเปลี่ยนทุกปีขยับไปเรื่อย
นะฮะ ขยับไปเรื่อยเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้ก็จอสิบสอง
ครับสิบสองเมตร
สิบสองเมตรนะครับก็ไม่ผิดนะ ดูด้วยสายตา ระบบไฟช่วงนี้ก็ยังไม่ติดตั้งร้อนกำลังร้อนอยู่
พระอาทิตย์ยังไม่หยุดงานเลย
โอ้แดดแดดร้อนมากนะวันนี้
แต่ร้อนมาก
<laughs> โอ้ งานวันนี้ก็
วันนี้มาไกลด้วยนี่ ไปสายไกลมากเลยวันนี้
ไกล
ไกลมาก
ไกลจริงๆเลย <laughs> ไกลมากๆเลยตรงนี้ ไม่เคยมาไกลมาก <laughs> โอ้ผู้จัดการเหลิม ขึ้นลงขึ้นลง อ่าสายสายสัญญาณยังไม่ได้ต่อ
ออกหมดแล้ว
ต่อหมดแล้วอ่ะ
อ่า เดี๋ยวจะสายตู้
รอต่อไฟบรรเลงแล้ว
สายตู้เหลือสายตู้
เดี๋ยวสายตู้ก็เปิดเลย
อืมนี่ฮะ
เสียบมาแล้ว
เดี๋ยวให้ทีมงาน ทำงานต่อก่อนแต่ช่วงนี้ก็ ทำเร็วไม่ได้หรอกมันร้อน ใช่ไหม
ครับ
อืม รถแห่เหลิมซาว จากที่ทำรถแห่ก็มาช่วยงานหนังก่อน รถแห่ก็มีโอกาสที่จะ เปิดตัวใหม่นะครับ
ใหญ่อยู่
ยาววันนี้เลย ขนาดนี้ก็ยาวแล้ว
นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสีทุกท่านนะ ที่รับชมนะครับกับช่องวินัยสุทธิทุกคนนะครับผม
เจ๊ไปใส่ลำโพงก่อนก็ได้มัน
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
เอาไปขยายสายตู้อ่ะ จะได้ต่อเลย เพลงบรรเลงจะฟังเพลงก่อนนะนี่ไปฟังเสียงก่อน